ก็ชื่อนางสาวจันเพ็ญกุลสุวรรณนะคะ อ่า อายุก็สี่สิบสาม สี่สิบสามปีอะค่ะ ปวดแล้วก็มีพร่าๆเป็นบางครั้งอะค่ะ มันจะมีช่วงที่เราใช้สายตาเยอะอะค่ะ แล้วมันก็จะปวดแบบน่ารำคาญ มันก็จะเป็นภาพซ้อนด้วยอะค่ะ เพราะว่ามันอาจจะมีผลกับค่าสายตาที่แบบมันยาวขึ้นด้วย ก็คืออ่ามันทำให้เราปวดหัว ปวดเบ้าตาอยู่เรื่อยๆอะค่ะ มันทำให้แบบมองไม่ค่อยชัด ส่งค่ะ ส่งอย่างมากเลยแหละ ก็เลยแบบตัดสินใจแบบมาหาคุณหมอ คุณหมอก็อ่าเป็นต้อเนื้อค่ะ อาการของต้อเนื้อนะคะ มันก็คือแบบมันเป็นปัญหาในการใช้สายตาในการทำงาน เพราะว่างานที่ทำอ่ะเป็นการตรวจภาษี ซึ่งจะจะต้องตรวจทุกตัวอักษร ก็คือถ้าเกิดว่าเราปวดตา เนื่องจากต้อเนื้อเนี่ย มันจะทำให้แบบเกิดการภาพซ้อนได้ ตรวจผิดพลาดได้ ประมาณนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นก้อนสีแดงอะค่ะ แต่มันมันจะไม่เข้าลูกตาสีดำอะค่ะ มันจะอยู่ตรงที่แบบตาด้านขวา เอ้ย ตาขาวค่ะ ครั้งแรกเลยคุณหมอให้ยาไปทานก่อน แล้วทีนี้อาการปวดมันยังไม่หาย คุณหมอก็เลยนัดผ่าตัดอะค่ะ ก็กลัวค่ะว่ามันจะต้องรุนแรงแน่เลย เออ ต้องเตรียมตัวยังไงมั่ง แต่ก็พยายามที่จะแบบไม่ไปดูใน YouTube หรือว่าดูอะไรที่มันเป็นน่ากลัวน่ากลัวค่ะ เก็บข้อมูลมาแต่ไม่ดู เพราะว่าตัวกลัวแบบกังวลตอนผ่า ก็ไม่ให้แต่งหน้า ก็คือให้สระผมมาก่อน ก็ประมาณนี้ค่ะ ช่วงที่ผ่า อ่า ผ่าตัดใหม่ๆอะค่ะ เนื่องจากยังมียาชาอยู่ ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ แต่หลังจากที่ยาชาหมดปวด ปวดแผลค่ะ แต่ก็ยังมึนๆงงๆอยู่อะค่ะ แต่ก็แบบไม่ได้ปวดมาก ก็คือมาห้าม ห้ามให้โดนน้ำ ห้ามโดนแดด ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็อ่าเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็แนะนำดีอะค่ะ การบริการก็รวดรวดเร็วทันใจดีอะค่ะ ค่ะ คุณหมอวินิจฉัยได้ดีมากอะค่ะ อ่า ผ่าตัดก็แบบมือมือเบาอะค่ะ แล้วก็หลังจากที่ผ่าตัดก็อาการก็หาหายไวขึ้นค่ะ